สารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ชุด พระแม่ในดวงใจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่มวลมนุษยชาติ ทั้งประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติ ทรงสนพระราชฤทัยในงานส่งเสริมคุณภาพชีวิต การช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส การให้การรักษาพยาบาล การผลิตบุคลากรทางการแพทย์ และการพยาบาล การให้สถานที่พักรักษาเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนงานบริการโลหิตนานับประการ งานบริการโลหิตของประเทศไทยเริ่มต้น ตั้งแต่การที่สภากาชาดไทยได้จัดตั้งแผนกบริการโลหิตขึ้น ในกองวิทยาศาสตร์ สถานเสาวภา สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพื่อสนองต่อข้อเสนอของสภากาชาดสากล ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยไม่มีการซื้อขาย จากเดิมที่ยังมีการซื้อขายโลหิต และค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นผู้บริจาคโลหิต โดยไม่หวังผลตอบแทนมากขึ้น จนไม่มีการซื้อขายโลหิตในปัจจุบัน หม่อมเจ้าปิยะรังสิตรังสิตพร้อมด้วยพระประยุรญาติได้ประทานเงินสร้างตึกเพื่อใช้ในงานบริการโลหิต และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานเปิดตึกรังสิตานุสรณ์เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระมหากรุณาธิคุณด้านงานบริการโลหิต วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกา สภากาชาดไทย ประเทศไทยนั้นนับว่าโชคดีอย่างยิ่ง ทรงสนพระราชฤทัยและทรงสนับสนุนงานบริการโลหิต ทรงยกย่องสรรเสริญผู้บริจาคโลหิต ด้วยการเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครั้งแรก เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และเสด็จพระราชดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน ทรงมีพระราชดำรัสขอบคุณผู้บริจาคโลหิตทุกครั้ง ยังความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นแก่ผู้บริจาคโลหิตที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นอย่างมาก ข้าพเจ้าขอยกย่องและชมเชยผู้บริจาคโลหิตทุกท่าน และขอฝากให้ช่วยกันถ่ายทอด ให้มิตรสหายและผู้ใกล้ชิดได้รู้ถึงความปลื้มปิติสุขจากการบริจาคโลหิตเป็นทานเพื่อชักนำคนทั้งหลายให้เข้ามาอยู่ในกระแสบุญและเพื่อพี่น้องคนไทยด้วยกันจะได้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยต่อไปมากยิ่งขึ้น พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทยทรงทำให้งานบริการโลหิตของประเทศก้าวหน้าปรับเปลี่ยนและพัฒนางานด้านต่างๆเป็นที่เชื่อถือและยอมรับของนานาอารยประเทศ อาทิห้องปฏิบัติการตรวจโลหิตที่ทันสมัย มีโรงงานผลิตถุงบรรจุโลหิต การผลิตน้ำยาตรวจหมู่โลหิต และผลิตผลิตภัณฑ์โลหิตมากมาย เพื่อนำไปช่วยผู้ป่วยในการรักษาพยาบาล และมีผู้บริจาคโลหิตเพิ่มมากขึ้น แต่ยังไม่เพียงพอต่อการรักษาพยาบาล รัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้สนับสนุนให้มีการสร้างอาคารรับบริจาคโลหิตหลังใหม่ และมอบรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ เพื่อใช้ในการรับบริจาคโลหิตนอกสถานที่ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคาร ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ทั้งสองพระองค์ทรงทอดพระเนตรการรับบริจาคโลหิต ภายในอาคารศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ และทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้บริจาคโลหิต ที่ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ยังความปลาบปลื้มอิ่มเอมใจ แก่ผู้บริจาคโลหิตเป็นอย่างมาก วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ได้ย้ายงานรับบริจาคโลหิตมาปฏิบัติงาน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถเป็นวันแรก และจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ได้รับโลหิตจำนวน สองพันสอง ยูนิต วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ ปัจจุบัน อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถเป็นอาคารที่ทำการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ซึ่งเป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนการพัฒนาทางด้านวิชาการ เพื่อให้มีปริมาณโลหิตเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพสูงสุด เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงขอเชิญชวนประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมใจบริจาคโลหิต ในโครงการ น้อมดวงใจบริจาคโลหิต ถวายแม่ของแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สภานายิกา สภากาชาดไทย